First blood. First blood.
ดาฟาเบท เกมยิงปลารวยได้จริง เริ่มต้นแค่ หนึ่ง บาท เกมกีฬาอีสปอร์ต คาสิโน สล็อต หรือบาคาร่าเกมหวย มีครบทุกการลงทุน ดาฟาเบท เว็บตรงมั่นคงปลอดภัย สนใจ แอดไลน์ S K I S S M E แปดแปด ย้ำว่ามีแอดด้านหน้า หรือสนใจกดลิงก์ใต้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
ก่อนที่จะไปสอนนะครับ ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดติดตามให้ผมเลยนะครับ ก็สำหรับตั้งค่าของ Android นะครับ ตั้งค่าในเกมนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าโทรศัพท์ใครแบบลื่นๆนะครับ ให้ปรับเป็นขั้นสูงเลยนะครับ กราฟิกแล้วก็ frame rate ก็ขั้นสูงเลยนะครับ อ่ะ แบบว่าถ้าโทรศัพท์ใครแบบปานกลางก็ ให้ปรับเป็นมาตรฐานได้นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็มองรอบๆนะครับ ก็จะแนะนำเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนะ ร้อยหมดเว้นแต่ scope เอ ดับเบิลยู นะ ก็ส่วนตั้งค่าปุ่มนะครับ ปุ่มยิงเนี่ยแล้วแต่ถนัดของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าจะเอาปุ่มขนาดไหนนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวไปสอนตั้งค่าในเครื่องกันเลยครับ ครับสำหรับตั้งค่า Dpi ของ Android นะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูเลย ทุกคนคลิกเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วมันจะเขียนครับว่าเกี่ยวกับนะครับ ทุกคนนะ ให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็เครื่องนี้จะเป็น Realme สาม Pro นะครับ แล้วก็มันจะมี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็จะประมาณนี้ ทุกคนเห็นไหมครับ ถ้าคลิกเข้ามาแล้วให้กดคำว่าเวอร์ชันนะครับ ส่วนของ Realme นะ คลิกคำว่าเวอร์ชันนะครับ ทุกคนนะ ก็แล้วก็มาคลิกคำว่าหมายเลข หมายเลขเบสเอออะไรประมาณแบบนี้ครับ ให้คลิกหมายเลขนะครับ คลิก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 ย้ำๆเลยครับ ทุกคนนะ อ่า มันก็จะขึ้นมา เดี๋ยวผมจะใส่รหัสโทรศัพท์ก่อนนะครับ ทุกคนนะ ก็ผมจะบอกก่อนเลยนะครับ ว่าโทรศัพท์แต่ละรุ่นต้องไปเปิดโหมดพัฒนาก่อนนะครับ ทุกคนนะ ถึงจะปรับ Dpi ได้นะ ก็อ่า เดี๋ยวผม พอเสร็จแล้วนะครับ ให้ย้อนกลับเลยนะ แล้วก็เห็นเห็นไหมครับคำว่าตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอเราคลิกเข้ามาแล้ว ให้หาคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะ เห็นคำว่า เปิดกับปิดอยู่นะทุกคนนะ ให้เราเปิดไว้อยู่นะ อ่า แล้วก็เลื่อนลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ อัตราภาพเคลื่อนไหวของหน้าต่างนะทุกคนนะ ปรับให้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ศูนย์จุดห้า แล้วก็นี่ก็ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ทีเด็ดของเราคือนี่นะครับทุกคนนะ ความกว้างต่ำสุดนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูเป็น ห้าร้อย ก่อนนะครับทุกคนนะ ดูความแตกต่างนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตัวหนังสือมันก็จะเล็กลงนะครับ ทุกคนนะ ถ้าปรับ ห้าร้อย แล้ว มันลื่นเกินไปก็ลองลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยว ผมจะปรับเป็นไอ้เก้าร้อยหกสิบนะครับ คือ แนะนำคือ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ ทุกคนนะ ถ้าสมมุติว่า ของใครแบบว่าโทรศัพท์ แบบไม่ลื่น หรืออะไรนะครับ ทุกคนนะ ให้ปรับสุดเลยนะครับ ทุกคนนะ มีเท่าไหร่ให้ปรับสุดเลยนะครับ อ่า ถ้าโทรศัพท์ใครลื่นๆนะ ผมแนะนำให้ปรับเป็น เก้าร้อยหกสิบ ก่อนนะ ทุกคนนะ แล้วก็ หกร้อยห้าสิบ อ่า ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ไม่ก็ อะไรนะ เจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ อ่า ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ทุกคนนะ สำหรับ ตั้งค่า Dpi นะครับ ก็หลักๆเลยก็ต้องไปฝึกฝีมือนะครับ ทุกคนนะ